ผีชักโครกใครที่เจอมันระวังตูดของคุณไว้ให้ดีๆ เพราะมันจะกระซวกตูดคุณลงไปพร้อมกับขี้ที่ลอยเต็มคอหาดแนะนำหนังส้วมกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ออกมาหาอะไรดื่มในตู้เย็นตอนกลางคืน แต่จู่ๆก็มีเสียงเพลง ดังขึ้น เขาก็ยืนงงสักพัก แต่ก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเขาหันไปเห็นโถส้วมออกมาอยู่ตรงทางเดิน เขาก็เลยเดินไปหลบแล้วก็โทรหาใครก็ไม่รู้ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าฉันเห็นโถส้วมออกมาอยู่ตรงทางเดิน ไม่ใช่ในห้องนอนนะ จากนั้นเขาก็โดนตัดสายทิ้ง พอเขาเดินกลับไปดู ก็ต้องพบกับภาพอันน่าสยดสยอง ขนตูดลุก มีหัวคนโผล่ออกมาจากโถส้วม ขยิบตาให้เขาแล้วก็ยิ้มหวานให้เขาด้วย ทั้งคู่สบตากันแล้วจ้องหน้ากันสักพัก แล้วจู่ๆมันก็ยื่นคอออกมาจากโถส้วมแล้วก็จู่โจมเขากระซวกเขาลงไปในส้วมตุยเลยขนลุกเลยค่ะพี่ตา นกกลัว เข้าส้วมก็ระวังกันด้วยนะ ไม่เล่นทั้งโลกทั้งครอบครัวฉัน เพื่อนสนิทคนใกล้ตัว สัตว์เลี้ยงสิ่งของแมว ดีมบาร์โค้ดเจียเฟย คัพเค้กต้นไม้ ยาย Goove Review ผีบิดกี